ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโอคอกโซนแล้วก็ในเพจ Suwat125 ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว Galaxy Note สาม นะฮะ เป็น ซี พี ยู หกห้าแปดเก้า นะฮะ ตัวนี้หน้าจอ ห้า นิ้วเลย เอ้ย หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นะฮะ พูดผิดขอโทษทีนะฮะ เป็นตัวรอม แปดจิกนะฮะ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านนะฮะ แรม หนึ่งจิก มาดูของแถมข้างในกันว่ามีอะไรให้บ้างนะฮะ ก็มี flip case นะฮะ flip case ตัวนี้สามารถใช้เป็น S View Cover เลยนะฮะ แล้วก็มาดูข้างในกัน มีแบตเตอรี่แถมให้สองก้อนนะฮะ แล้วก็หูฟังนะฮะ เป็นหัวเป็นหูแบบนี้นะฮะ โอเค ก็ที่ชาร์จนะฮะ นะฮะ เป็นซัมซุง ก็สายชาร์จแบบสามจุด เอ่อ ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ นะฮะ นี่นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็มาดูไฮไลท์กันเลยนะฮะ เป็นตัวเครื่องนะฮะ ตัวนี้เนี่ย ตัวเครื่องหนึ่งต่อหนึ่งนะ เหมือนแท้ทุกทุกจุดนะฮะ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะมีอินฟราเรดตรงนี้นะฮะ สามารถทำเป็นรีโมทอะไรเงี้ย เป็นคำสั่งรีโมท โลโก้ซัมซุงเหมือนแท้ทุกจุดนะฮะ เลนส์กล้องแฟลชนะ แอล อี ดี แล้วก็ผมพวกนี้จะเหมือนทุกอย่างนะฮะ นี่นะฮะ ปากกา มีคนถามเข้ามาเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ปากกา มาดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่นะฮะ ปากกา อ่า ก็สวยดีนะฮะ เหมือนแท้เลย แต่ว่าของแท้เนี่ยจะมีเป็นปุ่มตรงนี้นะ หัวแหลมนะฮะ นี่ฮะ มีโลโก้ซัมซุง ก็โอเค มาดูข้างในกันเลย ตัวนี้เป็นรอมที่ผมโมขึ้นมานะฮะ แก้บั๊กต่างๆเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม แต่ความลื่นไหลก็โอเคเลยฮะ นี่นะฮะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกล้องกัน ให้คิดที่เขาล่ำลือกันว่าชัดนักชัดหนานะฮะ ตัวนี้เรามาดูกัน อีกสักรูปหนึ่ง นี่นะ บางที อาจจะยังไม่ ชัดเจนกันนะเรามาดูนี่กัน ที่ชาร์จเนี่ย รายละเอียดมันเยอะดิ เอาที่รายละเอียดเยอะๆนะฮะ จะเห็นผล นี่นะฮะ Samsung นะฮะนี่เป็นรายละเอียดเลย กล้องชัดมากครับผม ถือว่าดีในระดับเครื่องโคลนที่ผมจับมาเนี่ยเครื่องนี้กล้องชัดมากก็ชัดที่สุดแล้ว นะฮะ แล้วก็ความลื่นไหลก็ลื่นมากเลยนะ เราจะมาดูในส่วนของ ฟังก์ชันกันบ้างนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีรีโมทนะฮะ รีโมทเนี่ยจะสามารถใช้กับ ทีวี แอร์แล้วก็ พวกซีดีเครื่องเล่น ดี วี ดี ต่างๆนะฮะจะสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะฮะใช้ได้จริงครับ ทดลองแล้วนะฮะ อืม ต่อไปเรามาดูที่ ฟังก์ชัน นี้กัน นะฮะ Air Command นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ผมได้แก้ภาษาเอ้ยแก้พวกตัวหนังสือสอน ที่มันไม่ตรงนะฮะให้ตรงเหมือนของแท้เรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบนี้นะเรียบร้อย อ่าใช้ได้ ทุกฟังก์ชันนะวาดรูปเรามาลองวาดรูปกันดู ก็ถ้าผมรีวิวห่วยยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะรีวิวไม่บ่อยนะฮะรีวิวไม่เก่ง ก็มาลอง วาดรูปกันเลย นะฮะเราสามารถเลือก เส้นหนาบางขนาดไหนก็ได้นะฮะ ใน S Note นะฮะตัวนี้ อันนี้อ่ะสมมติผมเล่นอันนี้แล้วกันตัวแดง มาลองวาดกันดูนะฮะ นี่นะฮะ ตามเรียกว่าตามปากกาได้ดีเลยนะฮะทัชสกรีนดีมากนะฮะ นี่นะฮะ นะฮะนี่นะฮะ ก็ ถือว่าดีมากเลยนะกันผมให้ห้าดาวไปเลยตัวนี้ สำหรับ S Note ตัวนี้นะฮะ ก็ ฟังก์ชัน อ่า มันสามารถ แคปหน้าจอได้เลยนะฮะ จากตรงนี้ เราไม่ต้องไปกด อ่า power หรือลดพร้อมลดเสียงอะไรพวกนี้มันจะสามารถแคปให้เราได้เลยนะฮะ ต่อมา นี่นะฮะ ตามพี่โน้ตเขาเล่นนะ คืออะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะเพื่ออะไรนะ แต่มันขีดได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็แคปมาหรืออะไรเนี่ยนะ ผมใช้ไม่เป็นเหมือนกัน ครับ ก็ผ่านไปนะฮะ ทีนี้ ต่อไปเราจะมาดูที่ setting นะฮะ setting เนี่ย เพิ่ม เอ่อ เรียกว่า เครื่องนี้ดีทุกอย่าง เว้น setting ที่ให้มากับเครื่องนะฮะ เวลาเข้าเนี่ยมันจะเด้ง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็แก้ไปเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับลองตัวนี้ สามารถเข้า setting ได้โดยไม่เด้งออกนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเราลองเดิมแล้วมันจะเด้งออกนะฮะ เวลาเข้าทั่วไปเนี่ย อาจจะไม่สามารถดูอะไรพวกนี้ได้ ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้นะฮะ อ่า ก็ผมก็แก้เรียบร้อยแล้ว แก้ภาษาให้ตรงหมด ก็ไม่หมดแล้วฮะ แต่ก็แก้ไป อย่างพวก ข้างบนเนี่ย การเชื่อมต่ออุปกรณ์ควบคุมทั่วไปเนี่ย ผมแก้แล้วนะฮะ อ่า จากคำที่ไม่ตรงนะฮะ ก็ลองผมก็เป็น ลองที่ผมพัฒนาเองผมจะเขียนไว้นะฮะ นี่นะ ผู้พัฒนาเฟิร์มแวร์นะฮะ วันนี้ก็ ใครเอาไปก็อยากไปพัฒนาต่อก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณจะแก้ตรงนี้ได้หรือเปล่านะ ก็ ลองลองกันดูนะฮะ เรามาดูที่ อืม multi window อ่า ตัวนี้สามารถใช้ multi window ได้จริงนะฮะ สมมติผมจะ วาดรูปไปด้วยนะฮะ แล้วก็เล่นเว็บไปด้วย เล่นสองจอได้เลย นะฮะ อันนี้นะ คุณจะวาดรูปหรือวาดอะไรก็ว่าไป นะครับ เขียนไป อ่ะ มดเบื่อเบื่ออ่ะ เข้าเว็บดีกว่า สวัสดีครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ มีอะไรบ้างเนี่ย สวัสดีครับ ก็รีวิวติ๊งต้องไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อมา วิดเจ็ตพยากรณ์อากาศ อ่า ใช้ได้จริงนะฮะ มาดูกันที่ จี พี เอส ถามกันมาเยอะนะฮะ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า มาลองกันดู นี่นะฮะ อ่า ไปบ้านผมแล้วกัน นี่ฮะ นี่ พิกัดตรงเป๊ะนะฮะ นี่หมู่บ้านผมนะฮะ นี่บ้านผม ถือว่าไขข้อสงสัยกันนะฮะ สามารถใช้ได้จริงนะฮะ นี่นะฮะ ชลบุรีนะฮะ อยู่แถว หลังอัสสัมนะฮะ เส้นอัสสัมชัญก็ ใครมาแถวชลบุรีก็อัสสัมนี้ก็แวะทักทายได้นะฮะ สามารถตั้งพิกัดว่าจะไปเป็นดาวเทียมหรือว่า จะตั้งค้นหาไปเป็น จี พี เอส ไปที่ไหนก็ได้นะฮะ ตั้งพิกัดไว้ได้หมด แล้วก็ ในส่วนของ วิดีโอที่เป็นวิดีโอ ตัวนี้สามารถเล่นได้เหมือนของแท้นะฮะ ผมขอโทษทีลืมเปิดอันนี้ไว้นะ ในส่วนของวิดีโอนี้ ภาพเรียกได้ว่า เอช ดี นะฮะ ชัดมาก เสียงมาดูเสียง สักครึ่งหนึ่งก็พอ เรียกได้ว่าคุณดูแล้วแสบตาเลยได้ง่าย เพราะว่าภาพมันชัดมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ได้เหมือนของแท้ สามารถ ไปเล่นเป็นพื้นหลังได้นะฮะ ไม่ว่า คุณจะเล่นเว็บหรือเล่นอะไรอยู่ คุณก็สามารถดูวิดีโอได้ได้ด้วย สามารถย้ายที่ตำแหน่งได้นะฮะ นี่นะฮะ หรือจะคืนเล่นคืนก็ได้นะฮะ เอาละ ต่อไป มันมีส่วนของ อืม ความลื่นไหลนะฮะ โอเคเลยนะฮะ ตอนนี้ผมใส่ wallpaper ไปตัวใหม่ไปนะฮะ